ครับนี่ก็เป็นภาพมุมสูงนะครับ ภาพถ่ายจากโดรนนะครับ บริเวณพื้นที่ป่าธรรมชาติหน่วยพิทักษ์น้ำตกหมันแดง อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ ที่มีใบเมเปิลสวยงามเป็นจำนวนมากนะครับ แล้วก็ภาพมุมสูงนี้นะครับ จะมองเห็นถึงยอดภูลมโลด้วยนะครับ แล้วก็เป็นป่าธรรมชาตินะครับที่สวยงามนะครับ ที่เมเปิลนะครับขึ้นตามธรรมชาติกระจัดกระจายอยู่ตามป่าบริเวณนี้เลยนะครับ อันนี้ก็กระผมหนุ่มเสือนำภาพ มุมสูงนะครับ ที่ ถ่ายจากโดรนนะครับ มาให้ท่านผู้ชมได้ชมบรรยากาศในความสูงกันนะครับ ท่านขับรถไปนะครับนี่นะฮะขับรถผ่านไปผ่านมานะครับ ก็เห็นเฉพาะป่าข้างทางถนนใช่ไหมครับ ตอนนี้ให้ดูมุมสูงเลยนะครับ มุมสูงสูงนะครับเนี่ยก็เกิดความสวยงามมากนะครับ ครับซึ่งในช่วง เดือนธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ที่ถ่ายทำนะครับ ในภาพที่ท่านเห็นนะครับ บริเวณก็คือหน่วยพิทักษ์น้ำตกหมันแดงนั่นเองนะครับ ที่ท่านมาติดต่อลงน้ำตกหมันแดงนะครับ ก็เป็นภาพถ่ายธรรมชาตินะครับ อีกหน่อยก็จะได้ชมซากุระกันนะครับ ช่วง ต้นเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ อีกไม่กี่วันนี้เองครับ ก็ขอขอบคุณภาพมุมสูงจากคุณธเนศนะครับ ทีมงานช่างภาพที่จังหวัดพิษณุโลกครับ